ร้านคุณยายที่อร่อยมาก สวัสดีค่ะ ร้านกับข้าวยายปุ๊นะคะ ข้าวราดแกง1อย่าง40 บาท2อย่าง50 บาท วันนี้ เห็นไหมมี
วันนี้พี่แขกอยากกินอะไร
โอ้โห น่ากินไปทุกอย่างเลย ไก่อะไรเอ่ย
ไก่คั่วพริกเกลือ
เอาไก่คั่วพริกเกลือ แล้วก็
อุ้ยผัดถั่ว
ผัดถั่ว แล้วก็พะโล้ค่ะ
มีอะไรบ้าง
อุ้ยลาบก็อยากกิน
อืม
ปกติคุณยายจะมีพวกแกงกะทิวันนี้ไม่มีเนาะ
วันนี้ไม่มี เมื่อวานมีแต่กะทิ
อืม
แกงเขียวหวานไก่กับไก่คั่ว
เนี่ยอยากกินแกงเขียวหวานไก่
พะโล้ก็น่ากิน
ใช่เอาพะโล้
พะโล้ไก่คั่วไปแล้ว
ได้ค่ะ หมูก็ไม่เอาอยากกินแต่ไข่ใช่ค่ะ
ข้าวยังไม่สุกเลย
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเอาลาบกับไก่ดีกว่าไก่พริกเกลือ
ใส่ในนี้เลยไหมจ๊ะ
ค่ะราดเลยค่ะ บางวันป้าจะมีผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดปลาไหลด้วยนะ
วันเสาร์
เสาร์อาทิตย์จะมีผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดปลาไหล ผัดเผ็ดหมูป่าอะไรอย่างนี้เนอะ มีผัดขิงไก่ชิ้นใหญ่ๆเลยเห็นไหม ผัดบวบก็น่ากินเนอะ
เนอะ
แค่นี้ค่ะเท่าไหร่คะ
70
70 บาทเนี่ยหมดเนี้ย70
70
บาทไข่สองฟองแล้วดูสิพี่แขกกินอาหารเป็นสีน้ำตาลหมดเลยอ่ะไม่มีสีอื่นเลยอ่ะ
คุมโทนเหรอพี่
คุมโทน earth tone แต่ว่าไม่กินผักเลย
อ้าว
earth tone มาก ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบองมาเช่นะคะ นั่งอยู่อ่ะบอมถ่าย ตรงสระน้ำสตาร์บัคใช่ไหม
อ่า
แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนที่เป็น food court ของบองมาเช่ เป็น food court ที่ดีมากนะคะ เพราะว่าพี่แขกอะชอบ open air เนอะไม่ชอบนั่งในแบบไม่ชอบนั่งกินข้าวในห้องแอร์แล้วมันจะตัวมันจะเหม็นกลิ่นอาหาร แล้วเขาก็จะมีโซนแบบ food court โซนนู้นที่คนชอบไปกินกัน แต่ว่าโซนเนี้ยมันจะเป็นโซนขายกับข้าวถุง แต่ว่าร้านคุณยายอ่ะจะอยู่โซนที่ขายกับข้าวถุง แต่คุณยายก็จะขาย แบบใส่จานกินด้วยนี่นะคะ นี่ก็เป็น ไก่พริกเกลือแล้วก็ลาบหมูพะโล้พี่แขกกินอาหารสีน้ำตาลคุมโทน ไม่มีผัก
เอานี่ไงพี่
ก็เลยซื้อผักมาแก้เกอร์นิดนึง
หรือผักมา
ลาบหมูก็อร่อย อร่อยมาก เป็นรสชาติแบบ รสชาติคุณยายทำให้กิน เหมือนเราเป็นหลานคุณยายจริงๆ แล้วคุณยายทำกับข้าวให้ลูกหลานกินอ่ะ
ที่ผมชอบคือราคามันไม่แพงเลยอะพี่มันแบบแล้วรสชาติมันแบบ
หมดนี้90 บาท นี้90 บาท
เนาะดีเนาะ
มานะคะ Bon Marché มาอุดหนุนคุณยายได้ค่ะ